เข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ ครับ กับ Yaris Ativ 1.2 Premium Luxury คันนี้ปี 22 ครับ ราคาอยู่ที่ 549,000 หรือผ่อนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทครับ เลขไมล์วิ่งไปแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้น บอกเลยว่าความ Luxury ทั้งภายนอกภายในจัดเต็มมาให้ เส้นสายต่างๆ ยังคมชัด ของแท้ของเดิมจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ ชุดแต่งมีมาให้ครบหมดเลย สวัสดีครับ วันนี้พบกับบูเพชรยนต์อีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่ฝั่งสาขา 2 ครับ เสรีไทย 95 นะ ใครที่กำลังมองหารถระดับพรีเมียม luxury ต้องจัดเลยครับ คันนี้ราคาเบาๆ ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทนะครับ ไปชมเส้นสายตัวจริงกันครับ ว่าคันนี้จะสวยงามและเดิมขนาดไหนไปกันครับ จัดเต็มความหล่อมาให้แล้วครับ กับไฟคู่หน้าตัวนี้นะ เป็นไฟ Full LED ติดตั้งมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ครับทุกคนครับ ตัวนี้บอกเลยว่า Luxury มาก ๆ ลายล้อแม็กยางนะคะ เป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน Toyota นะ ตัวยางนะรองรับมาก่อนมากับตัวยางปี 24 นะ เป็นปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกด้านข้างเป็นตัวพับไฟฟ้าครับ พร้อมตัวไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะ คิ้วกันสาดครับมีมาให้ทั้งหมด 4 ด้านครบหมดเลยนะ เบ้ามือมีกันรอยมาให้ด้วยเป็นตัวลาย Kevlar เข้ากับตัวรถได้แบบสวยงามมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับโครงสร้างทางด้านในกันบ้างครับตัวนี้นะรอยน็อตรอยต่างๆนะครับไม่มีสีเยิ้มแน่นอนไม่มีการพ่นทับด้วยนะครับ เป็นสีเดิมสีแท้จากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีการไขหรืองัดแงะ ไม่มีรอยบิ่นใดๆทั้งสิ้น สีรอยถลอกแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำนะ ตัวยึดใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยครับสำหรับคันนี้อ่ะมาพร้อมกับเจ้าตัว scuff plate ด้านล่างครับ ติดตั้งมากับโรงงานโตโยต้าเป็นของแท้ของเดิมนะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันบ้างครับ ตัวนี้เป็นตัวชุบแท้ของเดิมจากโรงงานครับ เป็นตัวชุบนะ ไม่มีการพ่นสีทับนะ ตัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีตัวบิ่นใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่ว่าทางจะด้านบนหรือด้านล่างตัวยางไม่มีฉีกขาดครับ ใช้งานกันได้แบบยาวๆนะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างต่อสำหรับทางด้านหลังกันบ้างครับ คันนี้จะเป็นยังไงอ่ะโครงสร้างบอกเลยว่าแท้เดิมจากโรงงานและตัวนี้ยังอยู่ใน warranty นะครับคุณพี่ ใครที่เอาออกไปสามารถนำรถไปเช็คหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันรถได้ตามปกติได้เลยนะครับ เข้าศูนย์ทุกๆ 10,000 โลแน่นอนนะ โครงสร้างแท้เดิมทั้งคันครับ scuff plate ติดมาให้ครบหมดเลยนะ ตัวนี้มาพร้อมตัวฟอเรต้าชุดแต่งฟอเรต้านี่ถือว่าสวยมากๆนะครับ คันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยรอบคันกันเลยทีเดียวนะสำหรับตัวไฟท้ายเป็นไฟ Full LED ครับ ติดทุกจุดติดทุกดวงนะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านล่างนะ เป็นชุดแต่งที่ใส่มาให้ทั้งด้านบนด้านล่างนะ ใส่แล้วรวมๆแล้วดูแล้วแบบ ฟังก์ชันแบบตัวนี้เอาออกไปแบบขับกันแบบสบายๆ ไม่ต้องไปแต่งตัวไหนเพิ่มเลยนะ มองตรงไหนก็ luxury ทุกจุดแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูสำหรับด้านในกันครับ ฝากระโปรงตัวนี้อ่ะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยและพร้อมเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดนะ ความปลอดภัยถือว่ามาแบบชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับตัวรางน้ำตัวนี้กันบ้างสำหรับรางน้ำคันนี้อ่ะเราจะสังเกตเห็นได้เลยตัวลายเม็ดอาร์ตมีมาให้ครบหมดทุกจุดสีนะครับลูบไปไม่มีสะเก็ดเม็ดสีนะแล้วก็ไม่มีการพ่นทับของสีแน่นอน อันนี้เป็นสีเดิมสีแท้ของโรงงานนะจะเห็นได้เลยว่าสีจะคนละสีกับด้านนอกนะครับทางด้านในจะเป็นสีด้านๆนะตัวไฟเนี่ยเป็นไฟของแท้นะคะเป็นของตัวโคโตะนะเป็นไฟที่ โชว์รูมหลายๆโชว์รูมแทบจะทั้งประเทศเลยก็ได้ นะยอมรับและก็นำมาใช้มากที่สุดนะครับ ตัวไฟนะคะไม่มีตัวน็อตบิ่นนะคะไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนะเรามาดูทั้งซ้ายและขวาอ่ะเรามาดูสำหรับตัวนี้แทบจะไม่ได้ใช้งานกันเลยด้วยซ้ำนะไม่มีรอยขีดข่วนเลยเหมือนแบบเอารถออกไปไม่ได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำนะครับทุกคนเรามาดูสำหรับตัวน็อตทางขวากันบ้างครับตัวน็อตไม่มีการงัดแงะเหมือนกันนะเป็นไฟของแท้ของเดิมยี่ห้อไทยโคโตะครับอ่ะไม่มีการเปลี่ยนนะครับคุณพี่โครงสร้างลายเม็ดอาร์ตต่างๆทางด้านขวาเหมือนกันเลยครับทุกจุดนะครับของแท้ของเดิมแน่นอนตัวฝากระโปรงฝาท้ายทางด้านหลังนะเปิดกันได้แบบไม่มีเสียงเอียดอาร์ตนะตัวน็อตตัวกิ๊บต่างๆไม่มีการงัดแงะครับไม่มีร่องรอยในการขีดข่วนนะสีด่างสีพ้อยไม่มีครับใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยนะด้านหลังบอกเลยว่าคันนี้กว้างมากๆลึกเข้าไปด้านในเลยนะครับแล้วก็มีตัวถาดท้ายมาให้แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับคันนี้จะเป็นปีใหม่จะได้เป็นชุดปะพื้นฐานนะครับคุณพี่จะอยู่ทางด้านในนะแล้วก็โครงสร้างต่างๆเป็นโครงสร้างแท้เดิมแน่นอนครับ อยากให้ดูมากเพราะว่าพี่ดูลายทางมะพร้าวรอยซีลทางมะพร้าวตัวนี้พี่จะเห็นได้เลยนะครับแค่เห็นปลายแค่นี้ก็รู้เลยว่ามันจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะครับพี่จะต้องสังเกตเลยนะสำหรับรถมือสองนะถ้าเปลี่ยนท้ายมารอยซีลทางมะพร้าวทางด้านหลังเนี่ยคือเขาจะทำการพ่นสีทับไม่ใช่สีเดิมสีเปลือกไข่สีครีมนะครับแต่อันเนี้ยบูให้ดูกันแบบชัดๆเลยว่าของเราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนนะแท้แน่นอนไปเราไปดูต่อสำหรับ ผู้โดยสารทางขวากันบ้างครับว่าเป็นยังไง มาเรามาดูสำหรับตัวนี้จะเป็นยังไงโครงสร้างแท้เดิมแน่นอนครับ เราซูมกันให้เห็นชัดๆตัวน็อตต่างๆไม่มีรอยบิ่นนะครับสีชุบแท้ของเดิมจากโรงงานครับลายเม็ดอาร์ตทุกจุดมีมาให้ครบตัวยึดตัวแต้มนะมีมาเหมือนกันไม่มีการเปลี่ยนประตูนะครับสำหรับเจ้าตัวคันนี้ใช้งานกันแบบยาวๆกันไปเลย เดี๋ยวเรามาดูสำหรับภายในบอกเลยว่า Luxury ทุกจุดคุณพี่ไม่เชื่อดูเลยด้านในจะเป็นเบาะหนังสีแดงเป็นไง Luxury ไหมล่ะตรงประตูเนี่ยก็เป็นตัวหุ้มหนังสีแดงมาให้ด้วยเป็นตัวเดินด้ายสีดำนะครับสามารถวางแก้วได้ทั้งหมด1จุดซ้ายขวาทางฝั่งประตูนะครับอ้าวสวยมากๆคือเบาะเนี่ยยังกระชับตัวได้ดีอยู่เลยนะไม่มีการหวบเวลานั่งเข้าไปไม่มีหย่อนนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยจะมีตัวแอร์แล้วก็ตัวสาย USB มาให้แล้วนะครับคุณพี่และเจ้าของเดิมทำเป็นพรมนะทำเป็นพรมด้านล่างสีแดงเข้ากับตัวรถด้วยโอ้โหบอกเลยว่าใครที่สายสีแดงอยากได้ความ luxury คันนี้ตอบโจทย์มากๆครับไปเราไปดูกันต่อสำหรับตัวด้านหน้าโครงสร้างของเขาจะเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับตัวรอยน็อตต่างๆไม่มีการงัดแงะไม่มีบิ่นเลยนะครับพี่ๆอ่ะตัว mark ตัวแต้มของเดิมของแท้ไม่มีการเปลี่ยนประตูไม่มีการเปลี่ยนทั้ง4ด้านครับนะตัวนี้จะเป็นตัวหุ้มหนังมาเหมือนกันทั้งหมด4ด้านเลยนะสำหรับเจ้าตัวประตูอ่ะกระจกพับไฟฟ้าครับออโต้1บานด้านหลังและด้านข้างจะเป็นตัวไฟฟ้าไม่เป็นออโต้นะครับอ่ะสำหรับตัวนี้สวยมากๆความ ระบบความปลอดภัยนี่ก็ถือว่ามาแบบจัดเต็มนะครับคอนโซลทางด้านหน้าก็ตัดมากับสีแดงที่วางแก้วออกแบบมาด้วยแบบสวยหรูมากๆเลยนะครับเรามาดูสำหรับตัวเบาะได้เลยอ่ะตัวเบาะไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือด้านหน้าเบาะกระชับตัวได้ดีครับไม่มีหย่อนไม่มีหวบในการนั่งลงไปกระชับตัวได้ดีแน่นอนครับคุณพี่เป็นความ luxury ที่ลงตัวมากๆนะเบาะตัวผ้ายางตัวเนี้ยตัวพรมผ้ายางนะครับเจ้าของเดิมนะไปทำการใส่สีแดงให้เข้ากับตัวรถเพิ่มความ luxury เข้าไปอีกนะครับคุณพี่ดูตัวเบรกตัวคันเร่งนะครับไม่มีตัวสนิมเกาะนะใช้งานกันได้แบบยาวๆแบบว่าถือว่ายังใหม่แบบสุดๆเลยอ่ะเรามาดูสำหรับตัวนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอรองรับ Apple CarPlay Bluetooth Android เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนสำหรับด้านในตัวนี้เป็นตัว Air Auto นะคะปุ่ม Engine Start มีมาให้ครบหมดแล้วมีช่องเก็บของมีที่เสียบสายชาร์จ USB นะแล้วก็เสียบตัว Apple CarPlay มาให้ด้วยนะครับตัวหัวเกียร์นะ ตัวหัวเกียร์น่ะไม่มีลอกล่อนนะครับใช้งานกันได้แบบยาวๆตัดมากับตัวสีดำเงาสีดำเปียโนเนี่ยตรงกลางนะครับตัวเกียร์น่ะทุกจุดใช้งานกันได้แบบยาวๆมีปุ่มเบรกโฮมาให้ด้วยปุ่มเบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้นะครับสำหรับตัวนี้พวงมาลัยคุณพี่ครับเราให้เห็นกันได้ชัดๆเลยไม่มีลอกล่อนนะครับนะตัวนี้ใช้งานกันแบบสบายๆเลยคุณพี่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกันดูดีกว่าว่าสำหรับคันนี้สตาร์ทรถแล้วจะเป็นยังไงนะครับมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวบูจะขอลองเงียบก่อนนะครับคุณพี่จะได้ฟังเสียงเครื่องคันนี้อ้อลืมบอกไปสำหรับคันนี้เจ้าของเดิมจะใส่ท่อแบบว่าท่อแต่งซิ่งมาให้ด้วยแต่ว่าเสียงไม่ได้ดังมากแต่เสียงฟังแล้วแบบกำลังนุ่มหูเลยนะครับเข้ากับตัวรถด้วยแต่งซิ่งพร้อมนะสำหรับสายรถเก๋งต้องห้ามพลาดโอเคไป คุณพี่จะเห็นได้เลยว่าเสียงรถของเราเนี่ยยังนิ่มๆไม่มีตะกุกตะกักนะครับ หน้าจอแสดงผลอัตราความเร็วนะ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ ทุกจุดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวแจ้งเตือนความเร็วนะ แจ้งเตือนน้ำมันต่างๆนะครับ อัตราความเร็วต่างๆอ่ะตัวแอร์ตัวนี้เป็นตัวออโต้ยังเย็นฉ่ำอยู่นะครับ ทุกจุด ตัวแอร์มีทั้งหมด 4 จุดนะครับ เย็นฉ่ำทุกจุดแน่นอน หน้าจอวิทยุนะครับ เป็นตัว ระบบรองรับ Apple CarPlay Bluetooth เรียบร้อยนะ หน้าจอสัมผัสไปเนี่ยถือว่าแบบไม่มีสรวนนะครับคุณพี่ <laughs> ความเย็นของแอร์นี่แบบสบายๆอ่ะคุณพี่ดู เดี๋ยวน้องจะสัมผัสให้ดูเลย เนี่ยคือเขาไปตามมือเลยนะคุณพี่ คือเขาไม่ได้แบบสรวนนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องระบบไฟมีกล้องบันทึกหน้า จากโรงงานโตโยต้ามาให้ครบหมดแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้มีที่เก็บแว่นมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกระจกมองหลังตัดออโต้นะครับ ตัวไฟเข้าทุกจุดแน่นอนครับอ่ะเราเห็นกันได้เลยนะ แล้วก็เพดานทางด้านบนนะครับ สะอาดสะอ้านนะ ไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นสำหรับตัว กันแดดฝั่งคนขับนะครับ มีกระจกบานใหญ่ ๆ มาให้นะหนึ่งจุดเลย กระจกบานใหญ่ๆแบบส่องกันได้แบบสบายๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวกันแดดฝั่งคนนั่งกันบ้าง จะไม่มีกระจกนะคะ มีแค่ฝั่งคนขับเท่านั้น โอเค พี่ๆครับ พี่ๆทุกคนบอกเลยว่าใครที่ได้รถคันนี้ไปถือว่าตอบโจทย์มากๆนะ และภายในที่ได้แบบว่าเป็นความ luxury สวยงามขนาดนี้ตัดกลับมาสีแดงทั้งคัน ระบบความปลอดภัยต่างๆ มีมาให้ครบหมดเลย บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะครับ เข้ามาแค่ 2 คันเท่านั้น แต่คันนี้สวยมากบูอยากจับมา ให้คุณพี่ได้เห็นความสวยของเขานะ ใครที่สนใจนะ เดี๋ยวเราไปชม ต่อสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ว่าจะเป็นยังไงของแท้ของเดิมหรือไม่ไปชมกันครับ แล้วมาต่อสำหรับตัวเครื่องยนต์ด้านหน้ากันเลยครับ เห็นได้เลยว่าตัวแท้เดิมเนี่ยเขาโชว์รอยเม็ดอาร์ตโครงสร้างต่างๆ ทางขวานี่เห็นกันได้ชัดเจนเลยนะคะว่าตัวน็อตเนี่ยบอกเลยว่าทั้งคันไม่มีการงัดแงะหรือเปลี่ยนฝากระโปรงให้กังวลใจสีต่างๆนะครับ ตัวเลขถังไม่มีการแกะแล้วเอามาติดใหม่นะ ไม่มีทางแน่นอน อันนี้คือเขาติดมาให้จากโรงงานนะครับลายเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ มีมาให้เห็นกันด้วยนะ โครงสร้างทางด้านในครับ ขนาดนี้นะบูขนาดนี้ไม่ได้ซูมเข้าไป คุณพี่ยังเห็นเลยว่า ตัวมุมของเขาไม่มีการงัดแงะนะครับ ตัวฝากระโปรงนะ สวยแท้เดิมแน่นอนครับลายเม็ดอาร์ตต่างๆ ฝากระโปรงใช้งานกันแบบยกกันแบบสบายๆไม่ได้หนักนะครับ คุณพี่ยกกันแบบ เบาๆได้เลยนะ ตัวกันความร้อนอันนี้เดี๋ยวบูจะไปเก็บสปาให้อีกรอบหนึ่งตัวกิ๊บต่างๆ ไม่มีการงัดแงะครับอ่ะ เรามาดูสำหรับทางด้านซ้ายเห็นไหมคุณพี่ เห็นไหมว่ามันแท้เดิม Toyota นะเนี่ย โลโก้เข้ามากันแบบชัดเจนเลยอ่ะโครงสร้างทางด้านซ้ายรอยเม็ดอาร์ตนะตัวน็อตต่างๆ สีเดิมแท้ไม่มีการพ่นทับครับ พูดยังไงก็พูดอย่างนั้น พูดกี่รอบคำเดิมๆนะคะคุณพี่ เพราะว่าของมันเนี่ยแท้จริงๆ คุณพี่ไม่เชื่อดูมีโลโก้โตโยต้ามาอยู่เลยนะครับสำหรับตัวไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกร้าวนะครับใสๆกริบๆเลย เป็นตัวไฟของแท้ของเดิมจากไทยโคยโตะนะคุณพี่อ่ะเห็นกันได้ชัดๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับบูซูมกันให้ดูเลยสำหรับตัวคานด้านหน้าไม่มีการชนหนักนะครับรถของเรารับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีกอไม้ไม่มีกลับสีนะไม่มีน้ำท่วมด้วย อุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีแน่นอนนะสำหรับคานด้านหน้าพี่เห็นได้เลยว่าตัวกิฟเนี่ยไม่มีการงัดแงะนะพี่ครับของแท้ของเดิมเนี่ยตัวนี้เครื่องยนต์ 1.2 รอยมาร์กรอยแต้มรอยเดิม น้ำมันไหลเยิ้มของเหลวไหลเยิ้มแทบไม่มีให้เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับ แห้งๆกริบๆทุกจุดแน่นอนอ่ะแล้วขอแจ้งก่อนว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นปีใหม่แล้วนะครับหรือว่าถ้าบูเอาไปเช็คแล้วอัตราของเขาเนี่ยน้อยลงเราจะเปลี่ยนเป็นลูกใหม่ให้นะตัวของเหลวต่างๆก่อนส่งมอบนะเราจะเปลี่ยนให้ด้วยเติมให้อยู่ในขั้นเกณฑ์นะในความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้มีอะไรให้บ้างนะครับบูมี warranty ให้ทั้งถึง 30 วันเลยนะคะไม่ว่าคุณพี่จะเอารถออกไปเนี่ยรถ เกิดดับกลางทางยางแตกเนี่ยสามารถเข้ามาหาบูได้เลย หรือว่ามีบูมีบริการรถฉุกเฉินให้ด้วยตลอด 1 ปีเต็ม 77 จังหวัดหรือว่าทั่วประเทศเลยนะครับคุณพี่แค่ยกสายยกโทรหาบูบูยินดีให้บริการและประสานงานให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับโอเคสำหรับคันนี้นะครับพี่ๆคนไหนสนใจกับเจ้า Yaris Ativ 1.2 Premium Luxury คันนี้สีเทาดำครับ ชุดแต่งรอบคันภายในพรีเมียมเป็นสีแดงทั้งคันเลยนะครับ สวยสุดๆนะ แค่ชุดแต่งเนี่ยคุณพี่ก็ปาไปเกือบ 20,000 แล้วนะครับ กับคันนี้ราคาอยู่ที่ 549,000 ครับ ผ่อนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาท เป็นปี 22 เลขไมล์วิ่งไปแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าน้อยมากๆที่จะเอาเข้ามาและสเปคนี้หาได้น้อยจริงๆนะครับ ใครที่สนใจสามารถทักหาบูหรือโทรหาบูเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้บูขอฝากไว้หน่อย ใครที่รับชมจนจดนะ หรือว่าสนใจนะ ติดต่อมากันได้เลยนะครับ วันนี้ขอฝากเจ้าตัวนี้ไว้พิจารณา หรือใครชอบคันนี้ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ให้กันสักนิดนึง วันนี้บูขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ